รับรับไม้กลองจากพี่โป้งเลย โชว์โชว์ ขึ้นมาเลยจังหวะกลองลมหายใจจังหวะเป็นยังไงขึ้นมา รู้ ลองดูลองดูลองดู งั้นตีอะไรได้บ้าง ตีโป้งเลยให้ฟังหน่อย โป้งหนึ่งโป้งหนึ่งโป้งหนึ่ง โอเค snare โอเค โป้งไกลหน่อย ขอสัก beat หนึ่งอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน โอเคเริ่ม ดีแล้วดีแล้วคิดไปต่อไปต่อไปไป เร็วที่อย่าช้าดิ จะให้ทำเช่นไร ในใจยังไม่ลืมภาพเธอ หลับตาครั้งใดยังคงเจอ ภาพเธอ ในใจ ถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอ เธอคงไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย แต่จะยากเย็นเพียงไหน จะอีกนานสักเท่าไหร่อยากให้เธอรู้ไว้เธอนั้น เธอคือโลก เธอคือทุกอย่าง จากใจ ก็เพราะเธอคือโลก เธอคือทุกสิ่งจะให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่าง จากนี้ ใจฉันจะมีแต่เธอ Yeah! Woo! Woo! ใจฉันจะมีแต่เธอขอบคุณครับ Yeah! Slow down จบนะจบนะ ใจฉันจะมีแต่เธอ Yeah! ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อย ขอบคุณครับ Thank you. Woo! Woo! ทางนี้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  ขอตรงตึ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 งเล่นตรงไหนได้ เสียงมายังเสียงมายังโอเคอ่ะอ่ะโอเค บุษบาเธอมากับความสดใสโลกของเธอนั้นมีดอกไม้ในหัวใจ วันทุกวันโลกสดใสด้วยพวงมาลัยของเธอ ดอกไม้นานาพันธุ์เมจิรักษาจังหวะหน่อยครับ ประดับไว้ให้โลกนี้สวยงาม Yeah! วันจงร้อยเป็นอะไร สนุกสุขใจนะนะเป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยลามาเลย มาเลย มามา มา มาเลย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 มา ยับ ขอบคุณครับ เย้ เย้เอากลับไปเลยฮะกลับไปเลย เมื่อกี้เมื่อกี้พี่โป้งให้ไม้กลองนะอันนี้ต้องให้เบส เย้ขอเสียงปรบมือด้วย ว้าว จริงๆน่าดีใจมากเลยที่เด็กเจนนี้ยุคนี้ฟัง Moderndog นะครับ เพราะว่าเป็นการต่ออายุวงครับ โอเคมีท่านใดอยากฟังเพลงอะไรอีกครับ ก่อน ทบทวนมา